และนอกจากนี้ท่านผู้มีเกียรติครับเรามีผู้นำมากันอย่างมากมายหลายพื้นที่ด้วยกันนะผมขออนุญาตจริงๆนะครับที่จะขออนุญาตนะท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เป็นตัวแทนนะเป็นผู้แทนส่วนหนึ่งนะที่บนเวทีแห่งนี้นะขาดเสียไม่ได้ ผู้ใหญ่บ้านนะทั้งสิบสี่หมู่บ้านของตำบลท่าข้ามขออนุญาตเรียนเชิญก่อนเลยนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะทั้งสิบสี่หมู่บ้านนะครับเพราะท่านกำนันเนี่ยเป็นหมู่บ้านหนึ่งแล้วแหละที่อยู่นะสิบห้าหมู่บ้านของท่าข้ามขออนุญาตเรียนเชิญนะครับและในขณะเดียวกันท่านผู้มีเกียรติครับนี่ก็คือสิ่งที่เราจะร่วมนี่คือสิ่งที่เราจะขับเคลื่อนไปด้วยกันนี่คือสิ่งที่เราต้องบอกว่านะความมั่นใจของพี่น้องประชาชนที่มอบให้นะสำหรับคนคนนี้แหละนะที่มาเป็นในส่วนของผู้นำของเราที่เกิดขึ้นนะและที่สำคัญที่สุดพี่น้องครับบรรยากาศในค่ำคืนนี้เรารื่นรมนะด้วยทีมงานที่เราบอกว่าแสงสีเสียงเสียงเพลงเนี่ยท่านผู้ใหญ่เชิญเลยนะบนเวทีเลยนะในช่วงนี้นะฮะท่านผู้ใหญ่ที่อยู่ในส่วนของตำบลท่าข้ามเมื่อกี้เจอหลายท่านนะผมขออนุญาตนะครับที่จะไม่เอ่ยนามท่านแล้วล่ะนะแต่เจอทักทายพูดคุยกันอยู่ก็รู้จักกันอยู่นั่นแหละนะขออนุญาตเรียนเชิญนะ นะท่านที่ยังอยู่บางท่านอาจจะมีภารกิจนะติดงานไปตรงนู้นติดงานไปตรงนี้เราก็ไม่ว่ากันล่ะเพราะผู้นำเนี่ยอย่างที่ผมบอกว่าต้องเสียสละแล้วก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนตลอดเวลานั่นเองนะก็ขออนุญาตเรียนเชิญท่านที่ยังอยู่นะครับเพราะหลายคนก็เดินทางกลับไปแล้วตั้งแต่ตอนประมาณสักหนึ่งทุ่มนะครับดังนั้นขออนุญาตเรียนเชิญนะครับ <laughs> สวัสดีครับท่านนะครับก็ทำงานที่ท่าข้ามมาด้วยกันนะที่วัดท่ารับรอบผมก็ไปอยู่ประมาณสัก หกเจ็ด วันเหมือนกันนะพักกลางวันนะครับก็ถือว่าเป็นคณะทำงานอีกคนหนึ่งที่ได้มาทำงานที่ท่ารับรอบก็เจอท่านอยู่นะขออนุญาตเรียนเชิญสวัสดีครับสวัสดีครับนะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับนี่ก็คือในส่วนของผู้นำในพื้นที่ที่เราต้องบอกว่าต้องดูแลพี่น้องประชาชนกันไปโดยฉันทามนะมติของผู้ใหญ่บ้านในขณะนี้แหละครับที่ยกฉันทามติให้กับทางท่านกำนันรักของเรานะครับและในโอกาสนี้นะครับท่านกำนันนะยังเดินท่านผู้ใหญ่ยังเดินทางขึ้นมาอยู่นะขออนุญาตจริงๆนะด้วยความเคารพนะครับพี่น้องที่มาจากตำบลนาชะอังท่านกำนันต้อยก็ดีกำนันฮอนนะครับท่านก็มาจากนากระตามนะครับแล้วก็ในส่วนของอีกหลายท่านที่ไม่ได้เอ่ยนามถึงนะนะก็คงจะไม่ว่ากันนั่นเองนะสวัสดีครับท่านเนี่ยทีมงานที่ทำงานด้วยความเข้มแข็งนั่นเองนะครับ และที่สำคัญที่สุดหลายท่านบอกว่านะขออนุญาตนะที่ยังไม่ขึ้นกันมาแล้วใช่ไหมว่ากันอย่างนั้นใช่ไหมดังนั้นผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติที่เป็นผู้แทนของพวกเราในส่วนท้องที่ในส่วนท้องถิ่นและเป็นพี่น้องประชาชนนะที่จะเป็นผู้แทนผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดชุมพรเขตสองครับท่านสสสันแซ่ตั้งนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรของเรานะครับท่านนายกนพพรอุสิตนะขออนุญาตเรียนเชิญนะครับและขออนุญาตเรียนเชิญท่านท่านนายอำเภอท่าแซะด้วยนะครับท่านนายอำเภอพิสิทธิ์ฤทธิพิชัยสงครามนะครับและก็ยังมีอีกนะต้องขออนุญาตนะท่านผู้กำกับนะชานินนรงน้อยท่านผู้กำกับแดงนะพี่ชายที่แสนดีขออนุญาตเรียนเชิญนะท่านกำนันนะบุญนำนะรงน้อยนะครับอดีตกำนันตำบลท่าข้ามนะครับขาดเสียไม่ได้ก็คือท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามครับท่านนายกปิยวัฒน์ศรีมาลานะขออนุญาตที่เรียนเชิญนะบนเวทีแห่งนี้นะ <laughs> นะสนุกสนานกันแน่นกันเลยนะในวันนี้เพราะเรามีความพร้อมจริงๆนะในส่วนของพื้นที่เป็นหมู่บ้านใหญ่ครับสิบห้าหมู่บ้านที่เราร่วมกันดูแลนะขออนุญาตผมขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันนะด้านหน้าเลยท่านขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันด้านหน้าเลยอ่านะครับนะตอนนี้ทางท่านนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะท่านสันแซ่ตั้งนะครับท่านนายกนพรอุสิตนะครับท่านนายอำเภอนะขออนุญาตเรียนเชิญนะท่านนายอำเภอท่าแซะนะครับในขณะนี้กำลังเดินทางกันขึ้นมาด้วยท่านอดีตกำนันด้วยนะครับบุญนำนรงน้อยนะท่านอดีตกำนันดำนะครับและท่านนายกนะปิยวัฒน์ศรีมาลาท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามนะครับนี่คือผู้แทนและก็แขกผู้ใหญ่ที่เราต้องบอกว่าขออนุญาตแทนผู้นำในส่วนท้องที่ท้องถิ่นอย่างที่ผมได้เอ่ยนามไปในช่วงแรกแล้วนะครับและนี่เป็นสิ่งที่เราพร้อมนะเป็นสิ่งที่เราจะเดินไปขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายอำเภอฝั่งนี้เลยครับท่านนายอำเภอขออนุญาตเรียนเชิญฝั่งนี้เลยนะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้กำกับแดงด้วยฝั่งนี้เลยครับนะขออนุญาตเรียนเชิญครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับอ่าท่านนายอำเภอฝั่งนี้เลยนะครับ ขอ <laughs> อนุญาตเรียนเชิญนะครับนี่แหละครับพี่น้องครับพี่น้องครับผู้นำท้องที่และผู้นำท้องถิ่นของเราพร้อมแล้วปรบมือผู้นำบนเวทีหน่อยครับ และในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญนะท่านนะสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรสันแท้ตั้งได้แสดงความยินดีนะกับกำนันคนใหม่ขออนุญาตเรียนเชิญครับ
เรียนท่านนพรอุสิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่านพิสิทธิ์พิชัยสงคราม นายอำเภอท่าแซะ ท่าน พันตำรวจเอกชนินทร์ณรงค์น้อย ผู้กำกับสถานีภูธร บ้านมาอมฤต ท่าน อดีตกำนันบุญนำระดงน้อย อดีตกำนันตำบลท่าข้าม ท่าน กำนัน ของตำบลท่าข้ามคนใหม่นะครับกำกำนันรักนะครับ ซึ่งเป็นน้องชายของผมเองนะครับก็ แล้วก็ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแขกผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับครับ วันนี้ ก็ เป็นวันที่ท่าน กำนันรัก ได้ ครบวันเกิดพอดีนะครับรู้สึกก็จัดงานวันเกิดนะครับแล้วก็เชิญผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นแล้วก็แขกผู้มีเกียรติมาร่วมงานแล้วก็เลี้ยง เลี้ยงฉลอง อที่ได้เป็นกำนันด้วยนะครับแล้วก็เป็นวันเกิดของท่านกำนันด้วยนะครับก็ ต้อง ขอขอบคุณแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับที่มาร่วมแสดงความยินดีกับท่านกำนันรักนะครับท่านกำนันรักนั้นกับผมนี่ รู้จักตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นกำนันไม่ได้เป็นผู้ใหญ่นะครับก็อยู่ด้วยกันเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ท่านกำนันเองก็มี จิต สาธารณะ ตั้งแต่แรกเริ่มแล้วนะครับแล้วก็ วันนี้ ได้รับตำแหน่งเป็นกำนันของตำบลท่าข้าม หน้าที่ที่ท่านจะได้รับก็ต้องดูแลพี่น้องประชาชนตำบลท่าข้ามดูแล ผู้ใหญ่บ้าน ทั้งสิบห้าหมู่บ้าน นะครับแล้วก็ดูแล ทุกสุขของพี่น้องประชาชนผมว่า ท่านกำนันรัก ทำได้และก็ทำดี ให้กับพี่น้องประชาชนชาวตำบลท่าข้ามอย่างแน่นอนนะครับครับ ก็ สุดท้ายนี้นะครับก็ต้องขออ้างอิงคุณพระศรีรัตนตรัย ดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จงดลบันดาลให้กำนันรักและครอบครัวแขกผู้มีเกียรติทุกท่านจงมีความสุขมีความเจริญคิดสิ่งหนึ่งสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนาทุกประการครับขอกราบสวัสดีครับ
ครับต้องขอขอบคุณนะท่านสมาชิกสภาผู้แทนผู้แทนราษฎรนะเขตสองท่านสั้นแซ่ตั้งของเรานั่นเองนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่านนายกนพรดุสิตนะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยดีใจมากๆเลยนะครับขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลยครับ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชุมพรท่านสันแซ่ตั้ง ท่านอำเภอท่าแซะท่านพิสิทธิ์ฤทธิพิชัยสงคราม นะครับท่านพันตำรวจเอกชนินทร์ณรงค์น้อยผู้กำกับสถานีตำรวจมาบริษ และก็ในส่วนของ ผู้บริหารท้องถิ่น ผู้นำท้องที่ และก็โดยเจ้าภาพนะครับก็คือ กำนันรักและก็น้องนุช รวมไปถึงบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่รักทุกท่าน ก็รู้สึกเป็นเกียรติและยินดีครับที่วันนี้ พวกเรา ได้มารวมพลัง กันที่บ้านของกำนันรักในงานฉลองวันคล้ายวันเกิดและก็ฉลองตำแหน่งกำนันของตำบลท่าข้าม เพราะนั้นเนี่ยการที่พวกเราเนี่ยมาหลากหลายพื้นที่ นะครับไม่ได้บอกว่าที่นั่งอยู่ตรงนี้มีเฉพาะคนตำบลท่าข้ามอย่างเดียว มาหลายๆตำบลมีกำนันผู้ใหญ่บ้าน มีผู้นำหลายๆพื้นที่ในจังหวัดชุมพร นะครับได้มาแสดงความยินดีกับกำนันรัก เพราะนั้นเนี่ย ก็ต้องบอกพี่น้องชาวตำบลท่าข้ามนะครับว่า กำนันคนใหม่ของท่านเนี่ยเป็นคนมีพวก เพราะฉะนั้นเนี่ยครับ คนที่เป็นผู้นำท้องที่ ได้มีโอกาส ปฏิสัมพันธ์การทำงานกับพี่น้องหลายๆตำบลผมเชื่อมั่นว่า ตำบลท่าข้ามก็จะเป็นตำบลหนึ่ง ที่พี่น้องทั่วจังหวัดชุมพรได้รู้จัก ผมเชื่อมั่นครับว่าการที่กำนันรัก ได้ตัดสินใจ เป็นผู้นำท้องที่เป็นผู้ใหญ่บ้าน ได้เสนอตัวเป็นกำนันของตำบลท่าข้ามผมเชื่อมั่นว่าผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบสี่หมู่บ้าน ได้คิดเห็นตรงกันว่าคนคนนี้ สามารถที่จะนำพาพัฒนาหมู่บ้านตำบลของเรา ได้เป็นอย่างดี นะครับเพราะฉะนั้นการที่กำนันรัก ได้รับโอกาสดีๆจากเพื่อนผู้ใหญ่บ้านทั้งสิบสี่หมู่บ้านให้ทำหน้าที่ตรงนี้ผมเชื่อมั่นว่ากำนันรักจะต้องรับผิดชอบในการดูแล พี่น้องทั้งตำบลท่าข้าม วันนี้ครับ ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งที่พวกเราได้เดินทางกันมานะครับและโดยเฉพาะเจ้าภาพนี่มีความตั้งใจเป็นอย่างมาก นะครับว่า ถ้ามีโอกาสได้เป็นกำนัน ก็จะเลี้ยง พี่น้องชาวตำบลท่าข้ามเพื่อนพ้องน้องพี่ที่รักนับถือเพราะฉะนั้นพวกเราก็ได้มารวมชุมนุมกันณที่นี้ นะครับผมเอง ในฐานะที่เป็นคนที่สนิทกับกำนันรักคนหนึ่งนะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีมาณโอกาสนี้ด้วยก็ท้ายสุดครับก็ขออำนวยพร ให้กำนันรักและครอบครัวรวมไปถึงบรรดาท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในค่ำคืนนี้จงมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยบารมีของเสด็จในกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จงดลบันดาลให้ทุกท่านนะครับจงมีแต่ความสุขและความเจริญครับสวัสดีครับ
ครับนั่นก็คือในส่วนของท่านนายกนพพร รุสิทธิ์นะฮะท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรด้วยหัวใจนะฮะที่เราทำงานร่วมกันนั่นเองนะคะและขออนุญาตเรียนเชิญนะฮะพ่อบ้านของเราท่านนายอำเภอท่าแซะครับท่านนายอำเภอพิสิทธิ์ฤทธิพิชัยสงครามนะขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ท่าน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชุมพรนะครับท่านสสสัน แซ่ตั้งนะครับสสเขตสอง ท่านนพพร ดุสิต นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร นะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการ ท่าน พันเอกชลินณรงค์น้อยผู้กำกับ สถานีตำรวจภูธรบ้านมาบอมฤต นะครับ ท่าน สมาชิก สภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่าน นายก องค์การบริหารส่วนตำบลท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน นะครับแขกผู้มีเกียรติที่รักทุกท่านนะครับ ผมในฐานะ ที่เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับกับ กำนัน นิรุตมีช่างธรรม นะครับ ที่พี่น้องประชาชนนะครับรู้จักในนาม ผู้ใหญ่รัก นะครับกำนันรัก กำนันลักษณ์ณวันนี้นะครับ มีตำแหน่งสองตำแหน่ง นะครับ ตำแหน่งผู้ใหญ่บ้าน หมู่ที่สิบเอ็ด นะครับตำบลท่าข้าม และอีกตำแหน่งหนึ่งก็คือ ตำแหน่งกำนันตำบลท่าข้าม ถ้ารวมกันแล้วเนี่ยนะครับสองตำแหน่งนี้เงินเดือนเยอะนะ <laughs> นะครับแล้วก็ภารกิจมากมาย นะครับผมจะพูดในที่ประชุมอยู่เสมอนะครับว่าผู้ใหญ่บ้านนะครับเปรียบเสมือน นายอำเภอ นะครับกำนันเนี่ย เปรียบเสมือนผู้ว่าราชการจังหวัด วันนี้ นะครับ ท่านกำนันลักษณ์ได้รับการไว้วางใจ นะครับจากผู้ใหญ่บ้านนะครับได้รับเลือกเป็นกำนัน และในวันนี้นะครับทราบมาว่าเป็นวันเกิดด้วย เห็นเพื่อนสนิทมิตรสหายพ่อแม่พี่น้องมาร่วมกันนะครับแสดงความยินดี นะครับ หลายหลายอำเภอ ทราบมาว่ามีต่างจังหวัดก็มาร่วมด้วยนะครับอันนี้ก็ มีความ ปลื้มปิติแทนกำนันลักษณ์เป็นอย่างยิ่ง นะครับขอเรียนนะครับว่านะครับกำนันลักษณ์ ถึงจะเป็นกำนันแล้วนะครับก็ยังมีจิตอาสามุ่งมั่นที่จะดูแลทุกสุข ของพี่น้องประชาชน นะครับตลอดไป ในเรื่องของการบำบัดทุกข์บำรุงสุขนี้นะครับผมได้ประสาน กับกำนันลักษณ์อยู่ตลอดหรือว่าอาจจะมอบหมายให้ปลัดอำเภอนะครับ ประสานการปฏิบัติหลายหลายเรื่องด้วยกัน นะครับเมื่อประสานมาแล้วนะครับได้รับการตอบรับ ทันที อันนี้คือลักษณะผู้นำนะครับต้องทำทันทีขอชื่นชม นะครับและในโอกาสนี้นะครับ ก็ขออำนาจสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ บารมี กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายในสากลโลกนะครับโปรดดลบันดาลให้ กำนันลักษณ์นะครับนายนิรุตมีช่างธรรมและครอบครัว รวมทั้ง ผู้ที่มาร่วมงานในวันนี้นะครับมีความสุขมีความเจริญ นะครับคิดสิ่งใดสมความปรารถนาทุกประการครับขอบคุณมากครับ
ครับก็ขอขอบคุณนะท่านนายอำเภอท่าแซะเห็นไหมนี่คือการทำงานร่วมกันนะในการเป็นผู้ใหญ่บ้านและมาถึงวันนี้ท่านต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญนะต้องบอกว่าพี่ชายที่แสนดีจริงๆนะขออนุญาตเรียนเชิญท่านผู้กำกับนะชนินหลงน้อยขออนุญาตเรียนเชิญท่านเลยครับ
ท่านสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดชุมพรเขตสองท่านสันแซ่ตั้ง ท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรท่านนพรดุสิต ท่านนายอำเภอท่าแซะ ท่าน กำนัน อดีตกำนันตำบลท่าข้าม ท่าน ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม แล้วก็มีเพื่อนผมพันตำรวจเอกฉลาดพลนาการผู้กำกับท่าแซะ เห็นว่าอยู่ข้างหลังนะครับก็ วันนี้นะครับพี่น้องชาวตำบลท่าข้ามแล้วก็ตำบลใกล้เคียงซึ่งเป็น ญาติสนิทมิตรสหายเพื่อนฝูงผู้หลักผู้ใหญ่ ก็ได้ให้มากำลังใจ เนื่องในวันคล้ายวันเกิด ของกำนันรักนะครับว่าที่กำนันใหม่ๆของตำบลท่าข้าม นะครับก็ เป็นการเลี้ยงฉลองแสดงความยินดีนะครับ วันนี้ก็มี ผู้ใหญ่บ้านนะครับทั้งสิบสี่หมู่มาร่วมกันแล้วก็พี่น้องประชาชนนะครับ ในวันนี้ก็ พรก็คงจะได้รับไปเยอะแล้วนะครับก็ขอให้ รับฟังไว้นะครับแล้วก็ยึดถือไปปฏิบัตินะครับ ท่านผู้บังคับบัญชาสูงสุดท่านนายอำเภอท่านก็บอกแล้วว่า หน้าที่นี้นะครับภาระหน้าที่มันจะมา ตำแหน่งมันจะมาพร้อมกับภาระหน้าที่ก็ขอให้มีความตั้งใจนะครับมีความตั้งใจเหมือนกับที่ผ่านมา แล้วความสำเร็จ มันก็จะเกิดขึ้น เหมือนกับที่เราตั้งใจไว้ว่าถ้าอยากเป็นก็ต้องลงมือทำนะครับ ก็ขออำนวยอวยพรให้ ครอบครัวนะครับมีช่างทำแล้วก็พี่เล็กนะครับแล้วก็แม่ตุ๋ยนะครับมีความสุขความเจริญมีความ ยั่งยืนในหน้าที่การงานนะครับขอให้ทุกท่านนะครับมีความ สวัสดีมีชัยนะครับเดินทางปลอดภัยขอให้มีความสุขทุกท่านครับสวัสดีครับ
ขอบพระคุณมากมากเลยนะครับ ยังนะฮะท่านนายกอีกสักครู่หนึ่งนะอย่างสักครู่นะฮะขออนุญาตท่านกำนันดำนะฮะนะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนิดหนึ่งครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ครับ ท่านสสสันแต้ตั้งนะครับ ท่าน นพรอุสิตนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพรนะครับ ท่านพิสิทธิ์ทิติพิชัยสงครามนะครับ นายอำเภอท่าแซะนะครับผู้บังคับบัญชาเก่านะครับผมได้หมด เกษียณ ไปแล้วนะครับก็ยัง คงเป็นที่ปรึกษากับน้องๆผู้ใหญ่บ้านและก็กำนันคนใหม่นะครับซึ่งเป็น หัวอก เดียวกันนะครับซึ่งอยู่กันมาก็
นึกว่าเหมือนกับเป็นพี่เป็นน้องกันนะครับ ตั้งแต่ ยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่จนมามาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็มาเป็นกำนันแทนผมนะครับก็รู้สึกว่า ดีใจนะครับปลาบปลื้มดีใจนะครับซึ่งเป็น คนที่น่ารักนะครับท่านกำนันคนใหม่นะครับก็ขอฝากนะครับ พี่น้อง ผู้นำท้องถิ่นผู้นำท้องที่นะครับพี่น้องประชาชนทุกๆท่านในตำบลท่าข้ามและตำบลใกล้เคียงนะครับที่ ให้ ความเคารพและนับถือนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขออ้างอิงเอาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับใน สากลโลกนะครับจนดลบันดาลประทานพรให้แก่ครอบครัวนะครับ ทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ
ขอขอบคุณมากๆเลยนะครับและขณะเดียวกันณโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกนะมอบช่อดอกไม้นิดหนึ่งนะครับท่านนายกปิยวัฒน์ศรีมาลานะครับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามนะคิวต่อไปจะเป็นท่านกำนันแล้วแหละนะรับช่อดอกไม้เก็บภาพกันนิดหนึ่งก่อนนะครับเพื่อแสดงความยินดีนะในวันนี้ด้วยนะรับช่อดอกไม้นะจากท่านนายกปิยวัฒน์ศรีมาลานะท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้ามนั่นเองนะครับ เอาละครับท่านผู้มีเกียรตินะเราต้องบอกว่าใช้เวลากันนิดหนึ่งแต่มันเป็นนะสิ่งที่เกิดขึ้นและในโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านกำนันเลยนะครับ
ครับ ขอสวัสดีทุกๆคนนะครับ เรียนท่านสสสันแซ่ตั้งสสเขตสองอำเภอท่าแซะนะครับ ท่านนายกนพพรอุสิตนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดชุมพร ท่านพิสิทธิ์ฤทธิชัยสงครามนายอำเภอท่าแซะ ท่าน พลตำรวจเอกชนินทร์นรงค์น้อย จำลูกพี่ไม่ได้เลยครับ ท่านกำนันตำบลท่าข้าม ท่านกำนันมอส แล้วก็พี่ๆผู้ใหญ่ เพื่อนๆนะครับ ที่ไว้วางใจผม เลือกผมมาเป็นกำนันวันนี้นะครับ ผมขอสัญญานะครับว่า ผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุดนะครับ สิ่งไหนที่ผม คิดว่าทำไม่ถูกก็ขอให้ ติเตียนมาแล้วก็ บอกผมมาได้เลยนะครับเพราะว่าผมคนตรงไปตรงมาครับ และอีกอย่างขอขอบคุณพี่ๆน้องๆ ผู้ใหญ่บ้าน ทุกๆตำบล ท่านกำนันสุนทร กำนันมอส กำนันฮอนนะครับ แล้วก็ผู้นำท้องที่ท้องถิ่นทุกท่านนะครับที่มาให้กำลังใจผมในวันนี้ครับ ขอขอบคุณทุกคนครับ
โอ้โหครับนี่คือความรู้สึกจากคนตรงไปตรงมานั่นเองนะครับนอกจากนี้แน่นอนทราบว่าคุณนายและท่านผู้มีเกียรติจะเซอร์ไพรส์ด้วยขออนุญาตเชิญเชิญนะทีมงานบนเวทีเลยพวกเรายังอยู่บนเวทีนะเพราะวันนี้เราถือว่าเป็นวันที่สำคัญนะครับที่ในส่วนของคุณพ่อคุณแม่มีความสุขในวันที่คุณพ่อคุณแม่เจ็บที่สุดแต่มีความสุขนะโดยเฉพาะคุณพ่อและคุณแม่ตุ๋ยนะครับวันนี้เราจะมาร่วมบนเวทีแห่งนี้แหละนะคุณนายนุชจัดให้รวมถึงบรรดาท่านผู้มีเกียรตินะทีมงานพร้อมแล้วขออนุญาตเรียนเชิญนะครับไม่แน่ใจว่าในขณะนี้ท่านผู้มีเกียรติด้านล่างพร้อมกันเลยนะนะเดี๋ยวเราจะได้นะ birthday ไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับนะนี่คือสิ่งที่เราบอกว่าเซอร์ไพรส์หลายคนหลายท่านอาจจะไม่ทราบว่าท่านกำนันรักเนี่ยเกิดวันนี้นะท่านก็ถือว่าวันนี้เนี่ยนะเป็นวันนะที่ดีนะครับในการเลี้ยงฉลองตำแหน่งใหม่ของท่านนะก็ต้องขอขอบคุณนะครับไฟเวทีนะฮะดีได้ไหมนิดหนึ่งนะทีมงานครับอ่านะดีไฟบนเวทีนิดหนึ่งนะถ้าเปิด sound birthday ได้ด้วยยิ่งดีนะทีมงานรบกวนนิดหนึ่งนะครับรบกวนทีมงานนิดหนึ่งนะครับ เอาละ นะท่านผู้กำกับนะพี่ชายเข้าไปเลยลูกพี่เข้าไปเลยทุกคนท่านผู้ใหญ่เข้าไปเลยทุกท่านเลยครับร่วมกันตรงนั้นเลยนะครับเอาปล่อยเพลงได้หนึ่งสองสาม เอาร้องกันเองเลยครับ
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
อ่า Happy birthday to you โอ้ขอขอบคุณมากๆเลยนะท่านผู้มีเกียรติโดยความเคารพนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของท่านสสสันแซ่ตั้งท่านนายกนพรอุสิทธิ์นะครับท่านผู้กำกับชนินทร์นรงน้อยท่านกำนันบุญนำนะนะฮะณรงน้อยนะครับรวมถึงท่านนายอำเภอท่าแซะของเราพระพิสิทธิ์ฤทธิพิชัยสงครามนะครับและหลายท่านนะท่านปอลิขิตปวุโสก็มาร่วมงานด้วยเช่นเดียวกันเหมือนท่านกำนันทรจากรับรอบก็เดินทางมาร่วมงานด้วยเช่นเดียวกันและที่สำคัญที่สุดนะฮะผู้ใหญ่ทั้งสิบสี่หมู่บ้านของตำบลท่าข้ามเราร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกันแล้วนะครับอ่ะว่ากันต่อนะต่อแต่นี้ไปเนี่ยนะราตรีนี้จะเริ่มต้น